ครับท่านประธานครับผมวรวัจน์ เอื้ออภิญญกุลนะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดแพร่พรรคเพื่อไทย ความหมายตรงนี้ เราบอกว่าหน่วยงานรัฐ ก็คือเจ้าหน้าที่ ไปทำความตกลงให้ ถ้าเกิดมันมีกรณีในลักษณะสมมตินะฮะ เจ้าที่ที่ดิน ไปออกโฉนดที่ดิน ผิดๆยังมีคนทำเลย ถ้าเกิดมีหน่วยงานของรัฐเนี่ยหรือเจ้าทางเจ้าที่หน่วยงานรัฐเกิดไปตกลงให้ มันกลับไปมีอำนาจว่ากฎหมายที่เกี่ยวข้องไปบังคับใช้ไม่ได้แล้ว เพราะไปขึ้นกับหน่วยงานรัฐตรงนี้มันจะเป็นอำนาจเหนือกฎหมาย ประเด็นนี้ผมคิดว่าน่าจะมีปัญหานะฮะถ้าหากว่าเราไปเปิดบอกว่าไม่ให้นำกฎหมายที่เกี่ยวข้องมามาบังคับใช้ข้อตกลงระหว่างกลุ่มและ หน่วยงานของรัฐบางหน่วยงานหรือตัวเจ้าที่ของรัฐที่ดำเนินการเนี่ยจะทำให้เกิดปัญหาในประเด็นนี้ไหม จริงๆไม่ไม่ไม่ควรไปเขียนนะครับตอนนี้เรากำลังเขียนกฎหมายเข้าไป โอเวอร์รูกฎหมายอีก หลายฉบับโดยข้อตกลงระหว่าง เจ้าหน้าที่รัฐกับกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเท่านั้นเอง ผมว่าการเขียนกฎหมายในในลักษณะนี้มันจะเป็นการที่ทำให้มีปัญหาเชิงกฎหมายหรือไม่นะครับ อันนี้ผมอยากให้ท่านสมาชิกช่วยๆกันดูนะครับเพราะว่าประเด็นนี้มันเหมือนกับเป็นการ ใช้กฎหมายฉบับนี้ ไปใช้อำนาจเหนือกว่ากฎหมายฉบับอื่น โดยเจ้าที่ของรัฐและกลุ่มเนี่ยคุยกันเอง ก็จะมีปัญหาเหมือนกับที่ เจ้าที่ที่ดินออกโฉนดที่ดินไปโดยไม่ชอบ นะฮะแล้วก็เกิดปัญหาที่เราเห็นกันอยู่ในปัจจุบันซึ่งมันก็มี เคสที่เกิดขึ้น ค่อนข้างมากนะครับเพราะเพราะฉะนั้นในประเด็นนี้ผมคิดว่า อยากให้มีการแก้ไขนะครับ คือไม่ควรต้องมีคำว่าโดยไม่นำกฎหมายที่เกี่ยวข้องมาบังคับใช้นะครับ เพราะตอนนี้เรากำลังร่างกฎหมายอยู่นะครับ เราจะไปให้ออกกฎหมายไม่ให้เอากฎหมายที่เกี่ยวข้องมาบังคับใช้โดยข้อตกลงของ คนบางคนเนี่ยผมคิดว่ากฎหมายเขียนแบบนี้อันตรายนะครับจะขอทางกรรมาธิการว่าในประโยคที่บอกว่าโดยไม่ต้องนำกฎหมายที่เกี่ยวข้องมาบังคับใช้ออกได้ออกได้ไหมครับคือจะตกลงก็ตกลงไปแต่ไม่ควรเขียนประโยคนี้อยู่ในกฎหมายครับ